โอ้ไม่เห็นแล้วว่ะก้มก็ไม่โอ้นี่นี่นี่โอ้ยนี่ อุ้ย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 เยอะอยู่เยอะอยู่ โอ้นี่อันนึงนี่อันนึง นี่อันนึง นี่สองอัน นี่ นี่ มีอีกไหมมีอีก โอ้ยเพื่อนไปทางไหนเนาะเพื่อน เพื่อนไปทางไหนเนาะเพื่อนไปทางไหนเนาะโอ้ยเพื่อน เพื่อนเพื่อน โอ้ยเพื่อนเพื่อนโอ้ยทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย โอ้ยทำไมมันเยอะอย่างเงี้ยเก็บไว้เก็บไว้จะมองหาเจอเปล่าเนี่ยเห็ดทั้งนั้น อะไรอ่ะ กำลังเจอเห็ด อย่าเพิ่งเรียกกำลังเจอเห็ด เรียงกัน หนึ่งสองสามสี่จ้าเพื่อนๆสวยไหมคะ นี่เรียงกัน เรียงกันสี่ดอก ให้ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปก่อน ช่วย ดอกที่หนึ่ง ดอกที่สอง ดอกที่สาม ดอกที่สี่ โอ้ โอ้นู่นอีกดอกหนึ่งนี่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  ดอกที่ห้า โอ้ โอ้เยอะเลยเยอะเลย เยอะเยอะ เยอะ เยอะเยอะเยอะ นี่เจอแล้วจ้า เจอแล้วจ้าดอกสวยๆนี่ เดี๋ยวหาอีกเดี๋ยวหาอีก ไม่เห็น ทำไมเขาเห็นวะ ไม่เห็นแล้ววะก้มก็ไม่เห็นอะไรก็ไม่เห็นวะโอ้ยเห็ดอันนี้มันต้อง <laughs> ดูสิน้อยๆตะโมตะมีอันใหญ่เขาเอาไปกินหมดแล้ว นี่เห็นไหมไม่เอาหรอก นี่ ไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเห็ดเนี่ย <laughs> ถ่ายคลิปไม่ได้ ถ้าอยู่โอ้นี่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 เออนี่แบบนี้เพื่อนเอาไปกินหมด <laughs> นี่อันนี้ไม่เอา โอ้นี่นี่นี่เฮ้ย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 นี่นี่ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเอ้ยอย่างนี้พอว่าน้อยนี่ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว นี่ เฮ้ยมาไล่มาแล้วมาไล่มาแล้ว
เจอเป็นกลุ่มใหญ่
เฮ้ย
อืมโห
เพิ่งเจอเพิ่งจะเจอ
ขาอวบๆเลย
เพิ่งจะเจอเพิ่งจะเจอ
เนี่ยดอกนึงแล้วเนาะ
ไหน
ตรงนี้นะ
ไหน ไหนอีกดอกหนึ่ง แก่แล้ว แก่ยังโอ้นี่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 
โอ้โหขาตันเชะเลยน่ะ
มันไล่แกไปห่างๆฉันสิ อย่ามาใกล้ฉัน ฉันจะถ่ายคลิป เดี๋ยวติดแกไปด้วย ไม่ต้องเข้าหรอกแกกล้องน่ะ โอ้ นี่ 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 <laughs> ไม่ต้องเข้ากล้องหรอกแกน่ะ ไปหาห่างๆเลยนะ <laughs> เอ้า ใช่ไหม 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 ใช่อยู่ แต่ว่าทำไมเป็นอย่างนี้ ได้ไหม แก่แล้ว ไม่เอา อะไรไปหาที่อื่นเลยนะ อย่ามาตรงนี้นะ จะใส่ถุงมือสองข้างก็ไม่มีมือกดคลิปไม่ได้ อุ้ย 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 นี่ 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 แก่แล้วยัง แก่แล้วยัง แก่แล้ว โอ้ย นี่ แก่แล้วยัง โอ้ย ได้อยู่ โอ้ย นี่ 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 โอ้ย นี่ อุ้ย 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 เยอะอยู่ เยอะอยู่ โอ้ย นี่อันหนึ่ง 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 นี่สองอัน นี่ นี่ มีอีกไหม มีอีกไหม มองหาก่อน เดี๋ยวก่อน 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 โอ้ย เยอะเลยเพื่อนๆ โอ้ย นี่ นี่ ไม่ต้องบอกเพื่อน โอ้ย เห็ดมัน ไอ้นั่นเลยวะ เดี๋ยวเลือกเอา นี่ โอ้ เยอะเลยอะ นี่ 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 นี่จ้า ก็ยายเอาแต่ดอกตันๆ ตุ่มๆ โอ้ย โอ้ เพื่อนๆ เพื่อนๆ ไอ้ โอ้ย จะตัดเอาดีกว่า ตัดเอาอย่างนี้ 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 เห็นแล้ว เห็นแล้วนู่น ทางนู้นอีกเยอะเลย เดี๋ยว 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 ตัดก่อน หามึงเอ้ย เออ หมื่น โอ้ย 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 เพื่อนๆ โอ้ย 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 เดี๋ยว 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 ทิ้งตะกร้า นี่ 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 สวย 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 เห็ด โอ้ย นี่ โอ้ย นู่น โอ้โห โอ้ย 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 กลม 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 โอ้ย ยายเห็นแล้ว ยายเห็นแล้ว นู่น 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 โอ้โห เยอะแท้ เยอะแท้ เยอะ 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 เพื่อนๆ เยอะ โอ้ย อย่ามานะ อย่ามานะ มาลายอย่ามานะ นั่น นั่น เอาแต่ดอกสวยๆ ตุ่มๆ นี่ นี่แก่แล้ว แก่แล้วมั้งเนี่ย แก่แล้วไม่เอา ไหนว่าเห็นตรงไหนอีกนะ เมื่อกี้เห็นอยู่นะ นี่ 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 เอาตุ้มๆ นี่ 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 เอาดอกตุ้มๆ นี่ เยอะเลยแก่หมดแล้ว นี่ นี่ตุ้มๆ นี่ตุ้มๆ มีอีกไหม โอ้ย เยอะเลย เยอะเลย โอ้ย เดี๋ยวไปเอาตะกร้าก่อน ทิ้งตะกร้าไว้ โอ้ย เพื่อนไปทางไหนเนาะเพื่อน เพื่อนไปทางไหนเนาะ เพื่อนไปทางไหนเนาะ โอ้ย เพื่อน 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 โอ้ย เพื่อน โอ้ย ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย โอ้ย ทำไมมันเยอะอย่างเงี้ย เก็บไว้ เก็บไว้ จะมองหาเจอเปล่า เนี่ย เห็ดทั้งนั้นเลยอ่ะ โอ้ย เห็ดทั้งนั้นเลย โอ้ย ไม่ต้องไปไหนเลย แต่อันไหนแก่ยายไม่เอาอะ นี่ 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 เห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ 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 โอ้ เยอะแท้ เห็ดทั้งนั้นเลยอะ เห็ดทั้งนั้นเลยค่ะ นี่ ไม่เอา โอ้ย ปวดหลัง เอาเก็บไว้ ลืมแล้วมั้ง ตรงไหน เห็ดอยู่ตรงไหน โอ้ย ไปหาก่อน มาไหลไปทางไหนแล้ว โอ้ย เก็บแต่แถวนี้ก็พอแล้วมั้งยาย โอ้ย อยู่ทางไหนแล้วมาลัย โอ้ย เดี๋ยวเก็บเห็ดก่อน เก็บเห็ดไปใส่ตะกร้าก่อน ฮะ เธอจะสวยอะไรอย่างนี้ อะไรอ่ะ กำลังเจอเห็ด อย่าเพิ่งเรียก กำลังเจอเห็ด กองนี้พอได้อยู่จ้า กองนี้เห็นไหม หนึ่งจุดนี่ มา มา โอ้ เดี๋ยวฉันไปเก็บอีกเดี๋ยวนี้แหละ ไม่ต้องมากินเราข้าวแล้วนะ โอ้ย
จะกินเขา